น้องหมานะคะมาด้วยสภาพปัญหาก็คือว่าสังกะตังติดแน่นก็จะตัดขนให้สั้นหน่อยแล้วเดี๋ยวเจ้าของจะ ซื้อเสื้อใส่ให้น้องนะคะไม่ต้องกลัวหนาวที่ร้านจะมี เสื้อสำลีจำหน่ายไปด้วยหากใครมาพามาอาบน้ำตัดขนแล้วกลัวว่าน้องจะหนาวนะคะมีเสื้อกันหนาวผ้าสำลีเต็มตัวอุ่นๆให้ ซื้อกลับไปใส่ให้น้องด้วยข้อดีของการตัดขนสั้นในช่วงหน้าหนาวก็คือ ตอนที่เรา ใส่เสื้อให้น้องมันจะไม่เกิดสังกะตังนะคะบางคนคือใส่แล้วไม่ได้ถอดออกหวีสภาพขนก็จะประมาณนี้นะการตัดขนสั้นมันก็จะลดปัญหาการเกิดสังกะตังได้ด้วยนะคะ แล้วนะคะน้องหนูดีมาตัดขน อาบน้ำนะคะน้องเป็นสังกะตังตัดเสร็จแล้วก็จะได้สั้นประมาณครึ่งเซนนะคะ น้องมีเห็บหมัดด้วยแต่พี่ช่างใช้น้ำยากำจัดเห็บหมัด แช่ป้องกันไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะก็ให้เจ้าของพาไปฉีดยาหรือหยอดยาต่อไปนะคะ หลังจากตัดขนสั้นนะคะเจ้าของก็อุดหนุนเสื้อที่ร้านไปด้วยนะคะน้องเป็นพุดเดิ้ลทอยนะคะตอนนี้ก็คือน้องใส่เบอร์1นะคะ น้ำหนักน้องน่าจะประมาณสักประมาณไม่เกิน3กิโลนะคะประมาณ 2-3 โลเพราะไม่ได้ตัวใหญ่มากเนาะน้องจะใส่ประมาณเบอร์1สำหรับใครที่มีน้องหมาไซส์ประมาณนี้นะคะก็กะดูได้นะคะเป็นไปได้วัดรอบอกนะคะ แล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดวัดแล้วค่อยซื้อเนาะ หรือไม่ก็ใช้เชือกฟางวัดรอบอกแล้วก็เดินไปที่ร้านขายเสื้อน้องหมานะเสื้อที่ร้านจะเป็นเสื้อสำลีนะคะป้องกันความหนาวได้ดีเป็นสำลีเต็มตัวใต้ท้องก็เหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นแค่ ใส่ประมาณนี้ไม่ถึงขาทำไมถึงไม่ยาวถึงขาเพราะว่าน้องหมาส่วนใหญ่เวลานอนหดตัวการที่ใส่เสื้อยาวที่มันไม่ได้รัดถึงเนี่ยนะคะมันจะทำให้น้องถอดเองได้นะคะถ้าใส่ประมาณนี้แล้วน้องจะไม่ค่อยถอดแล้วก็บางตัวเวลาฉี่มันจะฉี่เลอะนะคะก็เลยใส่แค่ให้คลุมแค่ถึงตรงประมาณสะโพกก็พอนะ